หลวงพ่อเจ้าขา คุณแม่ของดิฉันปัจจุบันอายุ67 ปีแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีชอบเล่นแต่การพนัน
ดีมาก
แนะนำให้ไปวัดก็ไม่ยอมไปบางครั้งไปกลับมาก็เล่นการพนันต่อ อันนี้จะมีวิธีแนะนำแกต่อไปได้อย่างไรหรือไม่เจ้าคะ
ความจริงไม่น่าจะขัดคอนะ จิตท่านเป็นฌานสมาบัติ
โอ้ยอย่างนี้เป็นฌานเลยครับ
เป็นฌานในจิตใจตั้งเลยวันนี้จะเล่นไพ่วันนี้จะเล่นไพ่
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับครับ
อย่างนี้ถ้าเป็นฌานถือเป็นอุปจาร ไม่ใช่อุปจารสมาธิต้องเป็นฌานตรงเลย มันก็ลำบาก
ครับครับ
แต่ทีนี้เราจะพูดเรื่องการแนะนำมันไม่ได้หรอกนะฉันเคยเห็น
อ๋อ
ถ้าผีการพนันมันสิง
ครับ
เราพูดก็ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห
เอา
หลวง
ปล่อยท่านไปก่อนดีกว่า
ครับครับครับ
เอานี่ถ้าทางที่ดีนะชอบเล่นอะไร
ก็ส่วนมากก็เป็นไพ่อะไรที่มีสองไอ้ม่องตาโตเอี่ยวชีเอี่ยวแดง
อ๋อ อย่างนี้สะดวก เวลาท่านป่วยนะ
ครับครับ
เอาไพ่ต้มมาน้ำให้กิน
โอ้โห
กินยาไพ่นี่เคยหายไปแล้วรายนะ
อ๋อ
จะเชื่อยังไงคือเชื่อนะตอนนั้นฉันเรียกเขาพี่
ครับ
แกเป็นไข้ใส่งอกก็รักษาไงก็ไม่หาย เอาปกติแกชอบเล่นไพ่ แกก็ไปบอกสามีแกบอกพี่ เอาไพ่ต้มไปกินหายเอง
อ๋อ
ก็เลยไพ่ต้มกินหายจริง
อ๋อไอ้งอกงอกงอกหายไปเลยเหรอครับ
ๆหายไปเลยแล้วก็เลิกเล่นกับพนันด้วย
โอ้นี่
ต้มเอาผีไพ่ต้มไป
ครับ
กินมันเลย มันเข้าอยู่ในท้องไม่ต้องตามไปเล่นอีก
โอ้นี่ เอ๊ะผมจะต้องเอาไปแนะนำต่อแล้วครับหลวงพ่อฉบับนี้
นั่นสิ
เขาเรียกเกลือจิ้มเกลือนะฮะ
ใช่
หลวงพ่อขอรับ